ปัญหาใหญ่ของคนทำทุเรียนก็คือให้ปุ๋ยแล้วไม่แตกใบอ่อน พอไม่แตกใบอ่อนใบแก่รุ่นนี้มันร่วงหมดกิ่งแห้งครับต้นโทรมพอต้นโทรมต้องมารักษาพอมารักษานี่จะทำให้เสียโอกาสในการติดลูกนะครับ
นี่ถ้าฝนตกมาหมาเหมือนนาเลย
เนี่ย ใช่ไหมขังอยู่เหรอ
มันไม่ข้างคือว่าน้ำเราเดินนี่เมื่อกันในหน้าที่เราจะ
อ๋อมันตกทุกวันมันตกทุกวันไตรโคเดอร์มานี่ถ้าเกิดมีไฟท็อปมามันจะดูดกินน้ำเลี้ยงเราก็จะสังเกตว่าเวลามันเกิดมันไม่รุนแรงมันไม่ตาย
นำขาวเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสว่างภูคลองแถวครับวันนี้พาท่านผู้ชมตะลุยสวนมาที่สวนพี่เจี๊ยบอยู่ที่
หมู่ 8
อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรตำบลอะไรนะพี่เจี๊ยบ
บ้านนา
ตำบลบ้านนา ถ้าท่านไหนอยากจะแวะเข้ามาชมสวนเนี่ยถามหาพี่พัตรีเพชรทั่งนะครับผมที่ตะลุยมาวันนี้อยากให้ดูว่าทุเรียนนี่ดูนี้นะครับดูเชือกฟางแล้วกันว่าจะติดมากติดน้อยขนาดไหนแต่ทำไมไม่มีกิ่งแห้งยอดแห้งทำไมไม่มีแล้วฟื้นต้นได้เร็ววันนี้ผมจะถามพี่ขอเรียกพี่เจี๊ยบแล้วกันพี่เจี๊ยบใส่อะไรบ้างนี่ทำไมมันมาไวยังเลยนี่
ก็ใส่ ปรับสภาพดิน
ปรับสภาพดินปรินทองต้นขนาดนี้ใส่กี่กิโลใส่เยอะไหม
กับตองเก้า ประมาณ 2-3 โล
3 กิโลแล้วตองเก้ากี่กิโลครับนี่
2 โล ผสมกันพี่
ผสมกันรวมกันประมาณ3กิโลให้กี่รอบแล้วครับนี่
ให้2 รอบ 3 รอบ
2 รอบแล้ว
2 รอบ
เดือนละครั้งนะครับท่านผู้ชมนี่ดูใบมาแล้วผมอยากให้ท่านผู้ชมดูว่าถ้ามันแตกใบอ่อนแบบนี้เนี่ยมันฟื้นต้นได้เร็วมันทำใบได้หลายรุ่นพอถึงฤดูกาลมันจะออกดอกติดลูกก่อนเขาปัญหาใหญ่ของคนทำทุเรียนก็คือให้ปุ๋ยแล้วไม่แตกใบอ่อนพอไม่แตกใบอ่อนใบแก่รุ่นนี้มันร่วงหมดกิ่งแห้งครับต้นโทรมพอต้นโทรมต้องมารักษาพอมารักษานี่จะทำให้เสียโอกาสในการติดลูกนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องติดลูกดกๆคนไหนงกมากๆแล้วก็ติดลูกเยอะๆแล้วก็กิ่งแห้งยอดแห้งแล้วปีต่อมาผลผลิตก็หายไปครึ่งหนึ่งปีนี้ได้ 30 ตันปีต่อไปอาจจะเหลืออยู่10 ตันเพราะว่าต้นมันโทรมถ้าไม่อยากโทรมนี่แหละผมถึงแนะนำอินทรีย์เคมีปนินทองดูต้นไม้เป็นคนตัดสินนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับไปลองสัก5 ต้น 10 ต้น ถ้ามันดีค่อยใช้ถ้ามันไม่ดีไม่ต้องใช้ อันนี้ไม่กี่ปีแล้วพี่เกียบนี่
ต้นนี้มันเกร็งพี่
มันแกนเหรอ
ครับรากมันเน่า
ก่อนหน้านั้นนี่ใช้เคมีตลาด แล้วคราวนี้นี่มันโทรมเป็นรากเน่าโคนเน่าเปลือกเป็นแผลแบบนี้พอมาใช้ปนินทองฟื้น
ฟื้น
นี่นะครับท่านผู้ชมผมจะให้ดูว่าทุเรียนถ้าเราใช้สารเคมีกับมันมากๆใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวไม่เคยใช้อินทรีย์มันโทรมอันนี้ฟื้นแล้วนะครับเริ่มฟื้นแล้ว ตามผมมานะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูยอดเขาแต่ถ้าต้นไหนมันไม่ค่อยแตกใบอ่อนมันแตกช้าพี่เอาตัวนี้มาสาดก่อนนะ6 3 5 สาดก่อนเลยสัก4 กิโล5 กิโลต่อต้นมันเป็นอินทรีย์เคมีพอใบมาแล้วค่อยไปใช้ step ต่อไป พี่ได้ใช้ไตรโคเดอร์มาบ้างไหมนี่
ไตโคเดอร์มาใช้พี่
ไตรโคซินเวอร์นะ
ไตโคเดอร์มาที่ผมไปซื้อมา
ผสมกับสารทำใบนะถ้าพี่ได้มาเนี่ยเอาผสมกับสารทำใบมาหว่านตามทรงพุ่มไว้ต้นละกิโลเดือนละครั้งก็พอปัญหานี่ถ้าอยู่แถบนี้พี่หว่านไว้เลยเวลาไฟท็อปมามันจะดูดกินน้ำเลี้ยงไฟท็อปไอ้พวกนี้นี่ที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำว่าต้องเอาไตรโคเดอร์มามาหว่านหว่านมันก็ไม่มีอาหารกินมันก็ตายแต่ถ้าพี่อยากให้ไตรโคเดอร์มาที่อยู่ตามธรรมชาติมันโตพี่เอาสารทำใบมาหว่านนะหว่านเดือนละครั้งต้นละกิโล2กิโลแล้วไอ้พวกนี้ได้กินอาหารมันจะแตกสปอร์ออกพอแตกสปอร์ออกไตรโคเดอร์มานี่ถ้าเกิดมีไฟท็อปมามันจะดูดกินน้ำเลี้ยงเราก็จะสังเกตว่าเวลามันเกิดมันไม่รุนแรงมันไม่ตายที่อยู่ที่ตะวันออกมันตายคือภาคตะวันออกถ้าเจอไฟท็อปมันรีบตัดเผาทิ้งกลัวมันจะไปหาต้นอื่นใช่ไหม
แต่นี่เขาจะไม่ได้ตัดนะส่วนหมาบางกิ้งเรื่องมันก็จะนั้นไปเราชิดไอ้กาซาทำใบนี้นะ มันก็จะนั้นไป
ฟื้นแล้วก็ไอ้พวกนี้นี่ปัญหามันจะน้อยลงถ้าเกิดว่าพี่มีพวกไตรโคเดอร์มามาสาดนะนี่เนี่ยพวกที่เปลือกมันเริ่มมีปัญหาฝนตกชุกๆแล้วมันจะมีปัญหาแต่ดีนะพี่เอาหญ้าออกไว้นี่ถ้าหญ้าคุมแบบนี้มันจะไม่แห้งสักทีหนึ่งไฟท็อปมันจะลามเร็ว
เอายาเอาตามโคนพี่
เอาหญ้าออกตามโคนนี่ดีปัญหาในทุเรียนข้อเสียมันคืออ่อนแอนี่แหละ
ครับ
ถ้าไฟท็อปไม่กินรากกินเหง้านะ อยู่ได้นาน
นานพี่
นี่ข้อเสียของมันคือนี้ต้องมาบ่อย
ไอ้นี่ที่เจ็บขีดต้านมันด้วยแหละที่มันเป็นพันนี้
ถ้าปัญหาคือคน
ซึ่งที่ทุเรียนที่เราบ้านเราไม่ได้ทำซิ่งนะ พอที่นี้มันเราว่างละน้องกับไอ้กา
ครับ
ชุมพรซึ่งว่าฟ้นมามันจะทุที่นี่ก้อนเลย
อ๋อ
ซึ่งทำซิ่งแถวนู้นเขายังไม่ใครทุ
ฝนที่นี่มันเยอะกว่า
เยอะว่า
พอเยอะกว่านี้คราวนี้เรามาเจอช่วงที่เราฉีดสารกดใบกดยอด
นั่นแหละ
คราวนี้พอมันโทรมนี่ไฟท็อปเข้าเลย พอไฟท็อปเข้าแล้วนี่คือต้องมีตายบ้างแหละคราวนี้
ตาย
มีตายนี่ แต่คนก็อย่างว่าคนทำทุเรียนก็อยากจะได้ ก็อยากจะได้เยอะแต่ปีนี้ขอเอาตังก่อนปีหน้าตายค่อยว่ากันใหม่ <laughs> นะครับ นี่ฉะนั้นอย่าเสี่ยง
แต่นี่ก็ฝืนนะจะไม่เอาอะไรไม่ชิดเลย เอาธรรมชาติดีวะบ่ายว่า
ก่อนหน้านั้นใช้เคมีมันใบแบบนี้ไหมพี่
มันก็แป๊บเดียวพี่มันงานแป๊บเดียวอะ
เขียว งามแป๊บเดียวแล้วก็เหลืองไวที่ใช้เคมีแต่อันนี้นี่ถ้าเกิดว่าลืมใส่ปุ๋ยสัก60
ครับ
วันก็ยังเขียวอยู่นะ
ยังเคี้ยวอยู่
ยังเขียวอยู่นี่คือข้อดีนะ
ก็นี่พี่ดูยานี่
ดูหญ้าแล้วกัน <laughs> ช่วยกินปุ๋ย <laughs> แต่สุดท้ายหญ้าพวกนี้มันไม่ไปไหนหรอก
เป็นปุ้ย
เวลามันตายลงก็เป็นปุ๋ยเหมือนเดิมปุ๋ยที่มันดูดขึ้นมาเดี๋ยวก็กลับลงไป
นี่พอเราตัดซึ่งมันจะเป็นหน้าดินแบบนี้นะดินมันจะดำแบบนี้นี่
<laughs> ดินมันฟูดี
พอเราวายยานั่นแหละเรา
จะแตกต่างคือมันจะแตกต่างจากการใช้เคมีนะ
ครับ
เคมีมันจะไม่ฟูแบบนี้นะ
นี่เห็นไหมมีสายเดือนเลยนะ
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม เนี่ยไส้เดือนเห็นไหมเนี่ย
นี่เคี่ยแบบนั้นเลยไหม
เห็นไหม
ยาเราก็ท่อนหงายพี่
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นจันทบุรีเขาจะไปขุดดินก้นบ่อมาทำโคกแล้วใบเหลืองกิ่งแห้งนี่แหละพวกผมไปตามแก้
แต่ทีนี้ถ้าว่าขุดโคกมันจะโตเร็วว่าที่เราไปถึงไปฟังวันนี้นะ
ของพี่นี่พี่ไม่ต้องไปเตืองตังทำโคกเพราะมันชันอยู่แล้ว
ไม่ใช่
ฝนตกมันหนี
มันตกมานี่มันจะเป็นระหนาวเลยถ้าไม่ทำ
ร่องนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดจริงๆแล้วนี่ผมว่ามันก็ไม่ค้างมากนะพี่เพราะมันชันขนาดนี้ ฝนตกมามันต้องไปฝั่งนี้อยู่แล้วนี่เนี่ย
นี่ถ้าฝนตกมาหมาเหมือนนาเลย
เนี่ยใช่ไหมค้างอยู่เหรอ
มันไม่ค้างคือว่าหนามเราเดินนี่เมื่อกันในนาที่เราจะ
อ๋อมันตกทุกวันมันตกทุกวัน
น้ำขาวเลยครับ มันจะแฉะมันจะดิ้นหนุ่มจะเป็นเมื่อกันหนามอยู่ในนาเลยขนาดอยู่บนเขานี่แหละ
แต่ แต่ถ้าเป็นจันทบุรีหนักกว่านี้เพราะพื้นเขาราบเนี่ยพื้นเขาราบตกทุกวันให้ปุ๋ยไม่ได้น้ำนี่ถ้าชาวบ้านเรียกว่าน้ำท่วมหลังเท้าอ่ะเดินรองเท้าเข้าไปไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้ตกทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไฟท็อปเยอะเลย ท่านผู้ชมครับผมพามาสวนนี้นะครับที่มาสวนของพี่เจี๊ยบนี่เพื่ออยากให้แก้ปัญหาคนที่ทุเรียนติดแล้วมันโทรมมันไม่กินปุ๋ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับพี่เจี๊ยบใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปนินทองต้นละ 3-5 กิโลแล้วก็ใส่ตัว 15-5 เพื่อกระตุ้นการออกใบนะครับการันตีใส่ไม่เกิน2รอบใบจะมาแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าอยากจะมาสวนที่นี่ตั้งอยู่หมู่ 8ตำบลท่ายาง
หมู่แปด เฮ้ยตำบลบ้านนา
ตำบลบ้านนาอำเภอเมือง ชุมพรนะครับมาชมได้ถ้าดูคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
ครับ